สบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับ เค พี Channel เนาะ มื้อนี้ก็สิมาวัดทรานซิสเตอร์เนาะ เป็นเบอร์นี้เนาะ สอง เอส ซี สามแปดห้าแปด เนาะ นี่เนาะว่าใช้งานได้บ่เนาะ เพราะว่าหามาเห็นจากของเก่าเนาะ ของเก่าที่แปลงถอดแต่หึงเนาะ มันตายเนาะ ถอดมาไว้เราบ่ได้วัดเลยเนาะ เป็นคู่มันก็บ่เห็นเนาะ เห็นเห็นแต่สอง เห็นแต่ส่ำนี้เนาะ สองอันส่ำนี้เนาะ สิเช็กเบิ่งว่ามันใช้งานได้บ่เนาะ คู่ของมันก็เป็น สอง เอส เอ เนาะ หนึ่งเก้าสี่ เอ้อ หนึ่งสี่เก้าสี่เนาะ นี่เนาะ แล้วก็ สอง เอส ซี สามแปดห้าแปด ของ ของหยังก็ซันเคนบ่ หรือว่านี่เนาะ ค่าของมันก็เป็นค่าที่หนึ่งเนาะ ฝั่งขวามือเป็นค่า B เนาะ ค่ากลางนี่เป็นค่า C เนาะ ค่าที่สามนี่เป็นค่า E เนาะ เป็นสุด สุดฝั่งขวามือเนาะ เอาอยู่ทางหน้าสิเป็นฝั่งนี้เป็นซ้ายมือเนาะ อันนี้เป็นเป็นขวามือเนาะ ค่าที่หนึ่งค่าที่สองค่าที่สามเนาะ ค่า C เนาะ ค่า C นี่ ค่าที่สามนี่ค่าค่านี้เนาะ ติดกันกับเหล็กตัวนี้เนาะ นี่เนาะ ค่านี้สื่อหากันเนาะ เดี๋ยวเราสิว่าวัดเบิ่งมันใช้งานได้บ่ เราสิมาใช้มิเตอร์ดิจิตอลเนาะ ดิจิตอลเราก็มาตั้งไว้ตรงนี้เลยหม้องนี้เลยเนาะ นี่เนาะ สิมาวัดกันเลยเนาะว่ามันใช้งานได้บ่เนาะ เอาสีแดงครับตัวตัวเอาสีเอาสีดำตัวจับเนาะ ตัวนี้มันจึงเป็นแจ้งเบอร์จะแจ้งเนาะ จับจากค่าที่หนึ่งเนาะ จับจากค่า B เนาะ สีดำเนาะ เอาสีแดงเป็นแตะเนาะ ค่าที่สองเนาะ แตะค่าที่สองนี่เนาะ สีแดงแตะค่าที่สองเนาะ บ่ขึ้น ค่าที่สามเด้ ค่าที่สามก็บ่ขึ้นเนาะ ค่าที่สามก็บ่ขึ้นค่าที่สองก็บ่ขึ้น ค่าที่สามก็บ่ขึ้นเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าดีหรือเสียเนาะ เรามาสลับสายกันเนาะบัดนี้ มิเตอร์นี่บ่ได้ตายได้นี่เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ ขึ้นตัวเลขเนาะ นี่เนาะเนาะ นี่ เอาสีแดงเป็นแตะเนาะบัดนี้ เอาสีแดงจ้ำเนาะ ว่าโอ้ยพลาดก็เว้าก็ได้ลิ้นพันกันนั่นนี่เนาะ เอาสีเอาตัวนี้เป็นแตะเนาะ แตะค่าที่สองเนาะ นี่ขึ้นเนาะ ตัวเลขห้าสามนี่เนาะ ขึ้นตัวใดก็สร้างมาแต่ว่ามันขึ้นเนาะ นี่เนาะ ขึ้นนี่ใช้งานได้เนาะ ถ้าหากแตะฝั่งใดอีกฝั่งหนึ่งบ่ขึ้นจักดีเนาะ เอาสีดำไปไปจิ้มแล้วสีแดงไปแตะนี่บ่ขึ้นจักดีเนาะ บ่ขึ้นค่าใดก็บ่ขึ้นแสดงว่า ยังยังมีโอกาสเนาะ บัดนี้มาสลับเนาะเอาขาดำเอาตัวแดงไปไปจิ้มเนาะ เอาตัวแดงไปจิ้มใส่ขาที่หนึ่งเนาะเอาเอาตัวสีดำไปแตะเนาะ ขึ้นแสดงว่ามันยังใช้งานได้เนาะ แสดงว่าบ่ตายเนาะ เนาะ ถ้าว่า ขึ้นเบิด คู่ขา สลับไปสลับมาเนี่ยสลับแบบนี้ก็ขึ้นเนาะ สลับแบบนี้ก็ขึ้นเนาะแสดงว่าสอดแล้วเนาะ สอดใช้งานบ่ได้ถือว่าตายแล้วเนาะ แบบนี้คือกันเนาะขึ้น เอาเอาสีแดงมาจ้ำอยู่ ขาที่ขากลางเนี่ยขาขาขาที่สองเนาะ สีดำนี่มามาแปะใส่ขาที่สามนี่ขึ้นอันนี้ก็ตายเนาะ เนาะสลับไปสลับมาขึ้นก็ตายเนาะ อันนี้ดีเนาะนี่เนาะดีเนาะเป็นชนิดบวกเนาะ เป็น เอ็น พี เอ็น เนาะ เป็นชนิดชนิดบวกเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็สิคือกันเนาะตัวนี้ก็สิคือกันเนาะ นี่ เบอร์เดียวกันวัดคือกันเนาะนี่เนาะขึ้น ขึ้นเนาะ อีสลับสายกันนี่มันนี่ สลับสายแล้ว ถ้ายังถ้าขึ้นนี่แสดงว่าตายได้นี่ อันนี้บ่ขึ้นเนาะ นี่เนาะ บ่ขึ้นแสดงว่าใช้งานได้เนาะสามารถ ถ้าหากว่าสีสีดำนี่มาแตะอยู่บางกลางเนาะ สีแดงแตะขอบขึ้นนี่แสดงว่าตายได้ สอดแล้วเนาะ แสดงว่าสอดเนาะ นี่เนาะ อันนี้ดีเนาะเป็นทรานซิสเตอร์ดีเนาะ <coughs> เนี่ยเขาจะหู้ว่านี่ ตัวตายเนาะเป็นเป็นคนละเบอร์เนาะเป็นเบอร์ อันนี้เป็นสอง เอส เอ หนึ่งเก้าสี่สามเนาะ นี่เนาะสิวัดเบิ่งเด้อมันตายเป็นไงเนาะ ขาที่หนึ่งจับขาดำเนาะขาขา บี เนาะ นี่เนาะขึ้น ขึ้นเนาะมิเตอร์ขึ้นเลยเป็นเลข ขึ้นเนาะ ขานี่ก็บ่ขึ้นเนาะ ขาด ขาดบ่อันนี้สอดแล้วเนาะนี่เนาะ สลับ สลับให้เบิ่งเลยเนาะนี่ มันเป็นอะไรมันตายเนาะ คันมันดีมันสิขึ้นข้างมันขึ้นข้างเนาะ นี่ นี่เนาะ อันนี้สอดแล้วเนาะสอดขาดแล้วเนาะ นี่ บ่ขึ้นเลยเนาะคันนี้ขาดแล้วอันนี้ยังบ่ขาดถือว่าสอด อันนี้บ่ขาดเนาะ อันนี้ขาดแล้ว แสดงว่าตายเนาะทรานซิสเตอร์ตายสิเป็นลักษณะนี้เนาะ ตายกับบ่คือกันเนาะ <coughs> บางทีก็ขาดค่าหนึ่งบ่ขาดค่าหนึ่งเนาะ เบอร์เดียวกันเนาะเมื่อกี้นี่ก็เบอร์เดียวกัน อืมอันนี้ขาดเนาะ เนาะไซเตอร์ดีเนาะ อันนี้ อันนี้ตายเนาะ อันนี้บ่ถึงเนาะ เอาวัดเบอร์นี้เนาะ เป็นยี่ห้อนี้เนาะ ตายเนาะ เช็คง่ายๆก็คือนี่แหละ อยากรู้ว่าค่าหนึ่งถ้ามันใช้งานบ่ได้แล้วก็เอา เนาะ จิ้มเอามีเข็มได้ขาอ่า เส้นสีแดงเนาะไปจิ้มอยู่ขากลางเนาะเนาะ ให้ขากลางเนาะ ขาที่สองกับขาที่สามเนี่ยมันขึ้น ถ้าหากว่าขึ้นแล้ว ช็อตแล้วแหละ ใช้งานบ่ได้เนาะทรานซิสเตอร์ตัวนั้นใช้งานบ่ได้เลยเนาะ ช็อตขาใดก็ตามหรือว่า ขาดหรือว่าใดก็ตาม ตามที่ ที่เห็นเนาะ แม่นใช้งานบ่ได้เนาะ อันนี้ใช้คือใช้งานได้เนาะ แต่เอา สีแดงเนาะไปแตะอยู่วางกลางนี่ สีดำเป็นตัวแตะเนาะ ถ้าหากว่าขึ้นแล้วมัน แสดงว่าช็อตเนาะ แม่นแล้วใช้งานบ่ได้เนาะอ่ะการวัดทรานซิสเตอร์ก็สิมีประมาณนี้เนาะ ของ สอง S S C สามแปดห้าแปดนะเบอร์นี้เนาะ มีเบอร์เดียวเนาะแต่ว่ามีสองตัวเนาะแสดง แสดงว่ายังบ่ตายเนาะ ใช้งานได้เนาะ เอาก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะผิดพลาดประการใดขออภัยเนาะ อันนี้ก็บ่เป็นคือกันมาเฮียนเรียนวัดคือกันเนาะ อยากรู้ว่ามันใช้งานได้บ่เก็บไว้เฮิงเลยเนาะเอามาเบิ่งว่าใช้งานได้เนาะ แต่บ่มีคู่เนาะเป็นเบอร์เดียวเนาะ ตัวนี้ก็ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์เดียวกันเนาะตายก็ อันนี้คือตายเบิดเนาะอันนี้ บ่เหลือเนาะ